สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OP WEERAPOL นะครับ แล้วนี่ก็คือ OP WEERAPOL พอดแคสต์นะครับ พอดแคสต์ที่จะมาแบ่งปันความรู้ทัศนคติเชิงบวก ที่ช่วยให้ทุกคนเนี่ยมี mindset ในการดำเนินชีวิต และมุมมองต่อโลกที่มีความสุขมากขึ้นนะครับ วันนี้นะครับจะมาแชร์ 5 เคล็ดลับง่ายๆของการรักษาอารมณ์ของตัวเองให้อยู่ในแดนบวก หรือว่าก็คือเชิงบวกนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะครับโอเคก่อนอื่นต้องขอขอบคุณบทความดีๆนี้ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ จากเพจอาจารย์ซิ่งบราโวทำเรื่องเทรดให้เป็นเรื่องง่ายนะครับอันนี้ก็ขอบคุณที่อาจารย์เอาข้อมูลมารวบรวมแล้วก็แชร์ลงในเพจนะครับแล้วผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีและน่าสนใจมากๆที่ผมจะเอามาแชร์ให้ทุกคนต่อๆกันไปนะครับทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตของเรานะครับอารมณ์ที่ดีจะช่วยให้เรามีความสุข มีสุขภาพที่ดีประสบความสำเร็จแต่อารมณ์ไม่ดีก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาต่างๆเช่นโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลหรือว่าแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์เป็นอะไรที่ มีผลต่อชีวิตเรามากๆเลยนะครับการรักษาอารมณ์ให้อยู่ในแดนบวกจึงเป็นสิ่งที่สำคัญสามารถทำได้ด้วยวิธีง่ายๆ5ข้อนะครับข้อแรกเลยนะครับไม่รอช้า ข้อที่1อาจารย์บอกว่าการฝึกคิดบวกนะครับการคิดบวกเป็นพื้นฐานสำคัญของการรักษาอารมณ์ให้อยู่ในแดนบวกการฝึกคิดบวกจะช่วยให้เรามองโลกในแง่ดีมองเห็นโอกาสมากกว่าอุปสรรคและมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นเราสามารถฝึกคิดบวกได้ง่ายๆด้วยการสังเกตความคิดของตัวเองเมื่อเราคิดอะไรในแง่ลบก็พยายามจะเปลี่ยนความคิดนั้นให้เป็นความคิดเชิงบวกเช่นเมื่อเราคิดถึงปัญหาแทนที่เราจะโฟกัสที่ปัญหาใช่ไหมครับเราก็พยายามคิดถึงวิธีแก้ไขปัญหา แทนที่จะจมอยู่กับความทุกข์นั่นเองผมเห็นด้วยกับสิ่งนี้มากๆนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้มีความแบบย่อยง่ายมากขึ้นนะครับก็คือว่าข้อแรกเนี่ยอาจารย์เขาพูดถึงเรื่องของการฝึกคิดบวกใช่ไหมเช่นวันนี้เราเจอ เพื่อนด่ามา ด่าอะไรมาไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ บางคนก็อาจจะแบบเอาด่าคืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคถ้าด่าคืนแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเก็บมาคิดเนี่ยไม่แนะนำนะครับเราควรจะแบบ never mind ช่างแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ บางทีอันไหนที่มันด่าแล้ว เนื้อหาใจความสำคัญเนี่ยมันสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตเราได้เราอาจจะถามตัวเองว่า เราได้อะไรจากสิ่งนั้นบางทีอาจจะต้องเปิดใจนิดนึงนะเรื่องนี้ อะไรอีกอันนี้อาจจะเข้าใจยากไปนิดนึงเดี๋ยว นึกอีก กรณีตัวอย่างดีกว่า โอเคอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยก็คือเกิดขึ้นกับผมเองใช่ไหมก็คือช่วงประมาณก่อนคริสต์มาสปีที่แล้ว ผมขับรถ ชน ตูดรถเก๋งของคุณแม่ท่านหนึ่งเขาชื่อคุณแม่ตุ่มนะครับเขาน่ารักมากคุณแม่ตุ่มกำลังขับรถอยู่ในเลนของเขานี่แหละผมขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็จะมีการแบบเริ่มทำการแซงและทีนี้คุณแม่เขาเบรกกระทันหัน ผมก็เลย เบรกทันนะครับแต่ว่าเสียการทรงตัวก็เลยทำให้ตุ้มเข้าไปที่ตูดรถคุณแม่แต่ว่าโชคดีที่ผมใส่หมวกกันน็อกก็เลยไม่เป็นอะไรนะครับโอเคแต่ทีนี้ข้ามไปนะครับที่อยากจะบอกก็คือว่า ตอนนั้นผมก็แบบ เซ็งมากเซ็งมากนะครับแต่ว่าถ้าเรามัวแต่จมกับชีวิตว่าโกรธตัวเองนะตอนนั้นโกรธตัวเอง ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ชีวิตมันช่างน่าสงสารจริงๆชีวิตมันช่างถมถุยเหลือเกิน ทำไมต้องมีเรื่องนี้เกิดขึ้นกับชีวิตฉันแง่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งผมว่ามันเป็นความคิดที่ จมปัก โทษตัวเองแล้วก็เชิงลบกับตัวเองเกินไปวิธีที่ผมทำตอนนั้นครับผมฮึบแล้วผมก็คิดว่าผมได้อะไรจากตรงนั้น ผมก็คิดไปว่าโอเคตอนนั้นผมขับรถเร็วไป มันเลยทำให้การเบรกกระทันหันเนี่ยมันเลยเสียการทรงตัวแล้วก็ ต่อไปนี้ก็อย่าไปขับรถแบบว่า จี้ก้นใครควรเว้นระยะห่างด้วยเพื่อที่จะเผื่อพื้นที่ให้ตัวเองในการเบรกแล้วก็อะไรที่มันเกิดไปแล้วก็ไม่เป็นไรช่างมันแต่ว่าเรา จะต้องไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็คือกรณีตัวอย่างประมาณนี้พอจะนึกภาพออกไหมครับโอเคต่อไปเรามาถึงกันถึงข้อที่2นะครับ การควบคุมอารมณ์นะครับ อาจารย์บอกว่าเมื่อเรารู้สึกอารมณ์ไม่ดีเช่นโกรธเศร้ากลัวก็ควรหาวิธีควบคุมอารมณ์ไม่ให้ลุกลามจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ และก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้ด้วยการหายใจลึกๆ รู้สึกดีมากตอนนี้ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหรือนับเลขถอยหลังก็คือจาก100ไปถึง1นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการแบบกำหนดจิตให้สมองเราเนี่ย ไปเอาพลังงานทั้งหมดไปนับเลขไงเพราะว่าถ้าเรานับ1ถึง100มันอาจจะง่ายไป หรือว่าอันนี้ฮามากก็คือว่าไปเจอมาจากในเน็ตนะเขาบอกว่าถ้าโกรธเนี่ยให้ลองว่า ให้ตะโกนแบบกุ๊กกุ๊กแล้วทำหน้าแบบทะเลนไปแล้วมันจะฮาเลยฮะสมองมันจะแบบ คือมันจะแบบมันจะเหมือนเราเป็นบ้าเลยแต่ว่าบ้าในที่นี้คือแกล้งบ้า โมโหไหมลองกุ๊ก เห็นไหม ก็แค่นี้ก็หายโกรธแล้วนะ อาจารย์ก็ยังบอกต่อว่า หากอารมณ์ยังไม่ดีขึ้นก็ควรหาวิธีระบายอารมณ์เช่นการพูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้หรือการไปออกกำลังกายนี่ผมก็อยากจะเสริมว่าถ้าจะเอาแบบย่อยง่ายๆนะครับการควบคุมอารมณ์เนี่ยก็ แทนที่เราจะโมโหใช่ไหม มันโมโหได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าแนะนำว่าตอนนั้นวิธีรับมือกับตัวเองตอนนั้นที่กำลังโมโหอยู่คือ ทุกคนห้ามพูดอะไรออกมาเด็ดขาดห้ามพูดห้าม อะไรเด็ดขาดเพราะว่าคำพูดของเราที่ออกมาในอารมณ์แบบนั้นผมว่า ไม่ใช่คำพูดดีๆแน่นอน แล้วก็การออกกำลังกายตามที่อาจารย์แนะนำมาเนี่ยนะผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากซึ่งการออกกำลังกายของผมเนี่ย อันนี้เสริมก็คือว่า ผมจะชอบเป็นการออกกำลังกายที่มีความเป็น กิจกรรมร่วมกันกับผู้อื่น คิดไปไกลแล้วไม่ใช่การออกกำลังกายที่มีการทำกิจกรรมร่วมกันกับผู้อื่นก็คือยกตัวอย่างเช่นผมเป็นคนที่ชอบเล่นแบดมินตันมากๆเนี่ยเดี๋ยวสักแป๊บผมจะไปละเพราะว่าตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็คือช่วงประมาณ จะ 5 โมงละแต่ว่าผมประมาณ 5 โมงครึ่งผมจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นแล้วเพราะว่า ไปสูดอากาศแสงแดดท้องฟ้านกแล้วก็น้ำแล้วก็ วอร์มพร้อมที่จะเล่นแบดนะครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็ จิตใจของตัวเองมากนะครับเสริมอะไรต่ออีกนะกรณีตัวอย่างของการควบคุมอารมณ์ ลองไปคิดกันมานะการควบคุมอารมณ์แต่ขออย่างเดียวตอนโกรธห้ามพูดอะไรออกไป มันไม่ดีแน่นอนคำพูดในตอนนั้นมันไม่ดีแน่นอนตอนนี้เรามาถึงข้อที่3นะครับการดูแลสุขภาพกายและใจ อาจารย์บอกว่าสุขภาพกายและใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยให้เรามีอารมณ์ที่ดีอยู่เสมอการกินอาหารที่ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายและจิตใจของเราแข็งแรง นอกจากนี้ก็ควรหากิจกรรมที่ทำเพื่อผ่อนคลายความเครียดเช่นการฟังเพลงอ่านหนังสือ หรือให้เวลากับคนที่เรารักโอเค ข้อนี้ดีมากชอบมากทีนี้ข้อ3ก็คือเขาบอกว่าการดูแลสุขภาพ กายและใจใช่ไหม สุขภาพกายก่อนเนาะจริงๆทุกคนเนี่ยอาจจะแบบมองข้ามเรื่องของสุขภาพกายแต่ผมมองว่ามันก็คือสุขภาพจิตนั่นแหละ กายก็คืออะไรออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์อันนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วส่วนจิตใจล่ะเราดูยังไงอาจจะใช้เวลากับคนที่เรารักมุ้งมิ้งการหวานสวีทหรือว่าอ่านหนังสือซึ่งเป็นหนังสือที่ มีประโยชน์ด้วยนะเป็นพาเราให้ไปคิด ในทางที่เชิงบวกอะไรดีเอาเรื่องนี้แล้วกัน ตอนนี้ผมอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่หนังสือเล่มนี้ซื้อมานานละ หนังสือหลังบ้านยูทูบเบอร์ของช่องแบร์ฮักนะที่เขียนโดย การแล้วก็ซาน ประมาณนี้นะครับก็อ่านไปครับหนังสือที่มันดีๆมีประโยชน์ต่อชีวิตนะครับแล้วก็อยากจะเสริมเรื่องของอะไรดี การดูซีรีส์ ก็เป็นเรื่องของการดูแลจิตใจอย่างหนึ่งโอเค คนที่ออกมาพูดหลายคนอาจจะบอกว่า ไม่ต้องดูซีรีส์นะเพราะว่ามันเปลืองเวลาชีวิตใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเลือกซีรีส์ที่ ซีซั่นไม่ต้องเยอะมากตอนไม่ต้องเยอะมากแล้วซีรีส์นั้นมัน มีประโยชน์เล็กๆสนุกหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยก็ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะฮีลใจเราได้บางทีคุณอาจจะหายไปสัก 1วันเลยไม่ต้องพบใครอันนี้สำหรับคนที่สามารถชาร์จแบตตัวเองได้ด้วยการอยู่คนเดียวนะคือมันจะมีคนหลายประเภทแต่ว่า2ประเภทก็คือ ชาร์จแบตตัวเองก็คือ ฮิลตัวเองได้ด้วยการ ถ้าฉันอยู่คนเดียวแล้วฉันจะฮิลตัวเองอารมณ์ดีขึ้นจิตดีขึ้นร่างกายดีขึ้น แล้วก็อีกประเภทคือต้องออกไปเจอผู้คนพูดคุยกับคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางที คุณอาจจะหายไปเลยวันหนึ่งไม่ต้องคุยกับใครเลยเพราะบางทีคุณอยู่ตัวเองอาจจะแล้วมันอาจจะมีความสุขกว่าใช่ไหม คุณก็ดูซีรีส์ไปเลย แบบบางทีมันต้องไร้สาระมากแต่ว่าผลลัพธ์แต่ว่าจุดมุ่งหมายของการทำแบบนี้คือเราต้องการจะฮีลใจ แต่ว่าไม่แนะนำให้แบบว่า ข้าวก็ไม่กินแถมยังดูนอนดึกอีกต่างหากแล้วก็ <laughs> อันนั้นน้ำก็ไม่ดื่มไงว่าติดซีรีส์มากไงอันนี้ผมว่ามันเวอร์ไป ยังไงก็แบ่งเวลาดีสำคัญสำคัญการดูแลสุขภาพเนาะเสริมนิดหน่อยก็นั่นแหละครับออกกำลังกายหาอะไรทำนะครับออกไปวิ่ง กับเพื่อนกับแฟนหรือไปตีแบดกับเพื่อนหรือต่างๆหรือยังไงดี มีอยู่ช่วงนึงผมติด ที่จะ ชกมวยด้วยเป็นมวยไทยนะครับแต่ว่าผมไม่ใช่นักมวยนะเหมือนเราชกเพื่อการออกกำลังกายอย่างเงี้ยอันนั้นก็สนุกมากนะฮะได้ทุกส่วนเลยได้ทั้งยังไงดี แขนขาหัวไหล่เอวท้อง มาหมดเลยนะครับตอนนั้นคือเหนื่อยมากคุณลองชกต่อเนื่องกันสัก3นาทีติดแล้วคุณจะรู้ว่ามัน โคตรเหนื่อยไปในข้อที่4กันเลยนะครับการช่วยเหลือผู้คน นี่ดีมากอาจารย์ว่าไงมาดูกันนะครับการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นวิธีที่จะช่วยให้เรารู้สึกดีกับตัวเองและทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นการช่วยเหลือผู้อื่นสามารถทำได้ง่ายๆเช่นการบริจาคเงินหรือสิ่งของให้กับองค์กรการกุศลช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากหรือการทำกิจกรรมอาสาสมัคร โอเคความคิดนี้อาจารย์พูดได้ดีมากแต่ว่าผมอยากจะเสริมว่าจริงๆแล้วเนี่ย การช่วยเหลือคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องช่วยด้วยเงินเสมอไปนะครับการช่วยเหลือคนนี่ ก็ไม่ได้จำเป็นต้องช่วยทีละ100คน 1,000 คนก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างกันนะว่าช่วยเหลือแบบไหนล่ะหนึ่งละนี่เห็นไหมตอนนี้ผมทำ YouTube คลิปนี้ผมทำคลิปนี้เลยนะผมอย่างน้อยผมก็ได้ช่วยคนที่ได้กดเข้ามาดูคลิปนี้ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้บอกว่าตัวเองกำลังจะมาสอนนะแต่ว่าผมมองว่าเวลาผมไปเจออะไรมาหรืออ่านอะไรมาหรือดูอะไรมาเนี่ยแล้วผมมาทำคลิปบอกต่อเนี่ย แล้วคนที่ได้เข้ามาดูเนี่ย น่าจะได้ประโยชน์จากการเข้ามาแบ่งปันของผม ในคลิปนี้บ้างไม่มาก ก็น้อยมากไม่ใช่สิก็ไม่มากก็น้อยนั่นแหละนะฮะ โอเคยังไงอีกที่ไม่แล้วผมก็ยังไม่ได้เสียเงินเลยนะตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียเงินสักบาทเห็นไหมการช่วยเหลือผมของผมมันไม่เสียเงินสักบาทอะไรอีก ช่วยเหลือคนนี่ถ้ามองเป็นรายบุคคลก็ได้เช่นกันนะเช่นสมมุติว่า เพื่อน กำลัง ทะเลาะกับแฟน เราก็อาจจะปลอบใจในที่นี้ต้องดึงเพื่อนให้ไปอยู่ในอารมณ์เชิงบวกด้วยนะตาม ข้อที่1นะ เช่นเพื่อนทะเลาะกับแฟน แฟนนั่นนี่นู่นนี่นั่นเราก็อาจจะปลอบใจว่าไม่เป็นไรนะเพื่อนค่อยๆคุยกันอย่างน้อยเราก็แฟนกันนะ คนเรามันคุยกันได้นะลองปรับข้อหากันดีไหมลองคุยกับเขาตรงๆดีไหมโดยที่ไม่ได้ตะโกนใส่กันดีไหมว่าเธอปรับให้ฉันแบบนี้ได้ไหมบลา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 เห็นไหม หรือยังไงดี แฟนที่กำลังทุกข์ใจอาจจะทุกข์ใจเรื่องงานใช่ไหมแล้วก็เข้าไปปลอบใจได้แฟนเป็นไงบ้างไหนลองเล่าให้ฟังได้ไหม มันเป็นยังไงหรอ ถ้ามองมุมกลับเนี่ย คนที่เขามีปัญหากับแฟนเขาอาจจะคิดแบบนี้อยู่ก็ได้นะแฟนก็อาจจะต้องใจร่มนิดนึงหรือว่าถ้าสถานการณ์มันแย่มากแฟนก็ อาจจะต้อง คุยกับเขาเฉพาะ เรื่องที่เป็นเกี่ยวข้องกันเรื่องงานและจำเป็นต้องพูดจริงๆก็ได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปแสดงสีหน้าท่าทางหรือทำหน้าเหวี่ยงหรือทำใส่กันนะให้เราเฉยๆไปเลยแล้วก็เราก็ทำงานแล้วก็อยู่ของเราไป อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลืออีกรูปแบบหนึ่งเห็นไหมผมยกตัวอย่างมาตั้ง3อย่างเนี่ย โอเคไปกันต่อที่ข้อสุดท้ายนะครับก็คือการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาตินะครับอาจารย์บอกว่าธรรมชาติมีพลังในการเยียวยาจิตใจของเรา การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติเช่นการเดินป่านั่งสมาธิ ชมวิวจะช่วยให้เรารู้สึกสงบผ่อนคลายและมีความสุข อันนี้มีใครเห็นด้วยบ้างผมว่าการอยู่กับธรรมชาติเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถูกต้องที่สุด เผลอๆถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะทุกคนเพราะว่าทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าเราถูกสร้างมาจากธรรมชาติเราอยู่กับธรรมชาติมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ยุคหินยุคเราที่ยังเป็น มนุษย์หน้าตาเหมือนลิง ใช่ไหม ที่จริงที่อุบลที่ผมอยู่เนี่ยมี บ้านลาดอโศกด้วยนะอันนี้ถ้าผมเอ่ยชื่อผิดเนี่ย ก็ขออภัยด้วยตอนนั้นผมเข้าไป คือเข้าไปกินเจแหละ แต่ว่าผมเห็นแม่ชีกำลัง เดินมาอยู่ แล้วแม่ชีก็ไม่ใส่รองเท้าและทุกคนน้องๆหนูๆนักเรียนอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่คุณป้าคุณลุงที่อยู่ในบ้านลาดอโศกเขาก็ไม่ใส่รองเท้า แล้วเขาก็ใส่ชุดเหมือนกับเป็นชุดหม้อห้อมด้วยนะ บอกว่าใส่ชุดขาว ผมก็ถามว่า ขอโทษนะครับทำไมถึงไม่ใส่รองเท้ากันเลยผมเห็นทุกคนไม่ใส่รองเท้ากันเลย เขาบอกว่าการไม่ใส่รองเท้าอันนี้คือมุมมองของเขานะแต่ว่าถูกหรือผิดเนี่ย แชร์กันได้ในคอมเมนต์อันนี้คือจะมาแชร์ว่า คุณแม่ชีบอกว่าการที่คุณแม่ชีไม่ได้ใส่รองเท้าเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานขั้วบวกขั้วลบระหว่างร่างกายเรากับพื้นดิน นะ ซึ่งยังไม่ได้ศึกษาเพิ่มนะแต่ผมก็คิดเร็วๆเลยนะเหมือนกับ ดินนะเป็น คือมันดินจะเหมือนเป็นขั้วบวกแล้วก็ตัวเราจะเป็นขั้วลบหรือเปล่าแล้วมันมีการไหลเวียนถ่ายเปลี่ยนพลังงานอันนี้ยังไม่นับถึงเรื่องของเชื้อโรคบนพื้นดินนะแต่ผมก็เห็นว่าแม่ชีอยู่สบายดีนะเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับโอเคยังไงเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาค้นหาเพิ่มนะอะไรทำให้การถอดรองเท้าเดินบ้างเนี่ยเอาเท้าสัมผัสกับดินบ้างเนี่ย สัมผัสกับดินนิ้วเท้าเราซุกเข้าไปในดิน สัมผัสกับหญ้าสัมผัสเอาเท้าฝ่าเท้าเลยเนี่ยสัมผัสกันกับ texture ของหญ้า ความอุ่นความเย็น ความตะปุ่มตะป่ำ ของหน้าผมไม่ใช่ของดิน <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาอะไรเกี่ยวอะไรกับหน้า มันก็อาจจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเหมือนกับ ได้ แลกเปลี่ยนพลังงานอะไรบางอย่างกับดินก็ได้เพราะว่าแทนที่เท้าเราจะอยู่บนพื้นเรียบๆบนห้องหรือว่าพื้นรองเท้าเราไงลองดูนะลองดู ลองทำอย่างนี้แหละ อันนี้ข้อ5นี่ยาวมากถ้าให้พูดนี่ยาวมากสามารถทำคลิปแยกได้เลย คุณลองแบบตื่นเช้าๆไม่ต้องเช้ามากก็ได้ไม่ต้องเวอร์แบบตี 3ตี 5ก็ได้มาทำอะไรจ๊ะ สักประมาณ เอามีแดดแล้วอ่ะ 7:30 แล้วกัน คุณ ไปเลยแบบหัวยุ่งๆเลยคุณกางแขนนะ กางแขนแล้วก็ชูมือขึ้นอย่างนี้นะแล้วคุณก็หายใจคุณเลยแล้วเท้าไม่ต้องใส่รองเท้านะคุณเหยียบ แล้วคุณก็อาบแดดตอนเช้าด้วยนะเพราะมันจะได้วิตามินดีไงคุณทำอย่างนี้แล้วคุณก็ แล้วนิ้วเท้าคุณก็อย่างเงี้ย ชอนชัยดินเข้าไป นิ้วเท้ากระดิกชอนชัยดินแล้วอาจจะแบบ ไอเนี่ยเท้าเขาเรียกอะไรไอเนี่ยเท้าชอนชัยดินเข้าไปชอนชัยหญ้า มอง ท้องฟ้า นกที่ บินอยู่ แล้วก็แสงแดดที่มาโดนตัวเราถ้าใครกลัว UV ก็ให้หันหลังให้แดดก็ได้ ไม่ต้องหันหน้าให้แดดเนาะเดี๋ยวเพราะเราไม่ได้ทากันแดดไงเราเพิ่งตื่น แล้วตอนนั้นน่ะ เอากาแฟดำไปด้วยสักแก้ว ร้อนๆยังไม่อยากให้กินเย็นหรอกเพิ่งตื่นไง จิบเข้าไป แต่มันมีอีกงานวิจัยด้วยนะบอกว่าตื่นก่อน2ชั่วโมงค่อยกินกาแฟนะเพราะมันจะไปกดทับฮอร์โมนบางอย่างโอเคงั้นเราตัดเรื่องกาแฟดำออกไป หยิบน้ำอุณหภูมิห้องขึ้นมา ดื่มไป วาง แล้วก็ <sighs> หายใจเข้า แล้วเท้าก็ กำลังชอนชัยดินอยู่ ลองดูนะฮะ มันดีต่อกายดีต่อใจนะครับเป็นการแบบว่า ตั้งสติเตรียมตัวเองสำหรับพบเจอกับปัญหา ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในวันนั้นแน่นอนคนเราเกิดมาพร้อมกับการเจอปัญหาอยู่แล้วแหละมันไม่มีหรอก ที่จะ ไม่เจอนะวันหนึ่งมันต้องเจออ่ะ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมจิตเรื่องนี้ด้วยโอเคประมาณนี้สำหรับข้อที่5นะครับโอเค ผมว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างจะยาวมากๆเลยนะครับอุ๊ย ถ้าทุกคนตั้งใจฟังจริงๆเปิดคลิปนี้ตอนเช้าก็ได้เพราะว่าผมเชื่อว่าพลังงานสมองคุณเพิ่งตื่นไงคุณจะมีเวลาในการโฟกัสอย่างแน่นอนคุณลองฟังคลิปนี้ดีๆแล้วก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับแล้วก็ใครถ้ามีอะไรอยากแลกเปลี่ยนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็หัวข้อต่อไปถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไรต่อก็สามารถคอมเมนต์ขึ้นลงมาได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เช่นกัน สุดท้ายนี้นะครับถ้าอยากจะบอกสรุปผมอยากจะบอกว่าการรักษาอารมณ์ให้อยู่ในแดนบวกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนสามารถทำได้ เพียงแค่เราต้องใส่ใจและฝึกฝนก็สามารถมีอารมณ์ที่ดีและมีความสุขกับชีวิตได้และการรับมือ สถานการณ์ต่างๆในชีวิตได้ ดี สุดท้ายวันนี้ขอบคุณบทความดีๆของอาจารย์ซิ่งบราโวนะครับจากเพจอาจารย์ซิ่งบราโวทำเรื่องเทรดให้เป็นเรื่องง่ายนะครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับจะมาพูดในเรื่องของอะไรต่อแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย แล้วทำไมต้องเสียงสองด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบายคนดูนะครับ